เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องในการแข่งขันฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มของซีซั่น หนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันก็คือในรายของทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเราหลังจากเจ้าตัวก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไประหว่างเกมกับทางเบอร์นลีย์ตั้งแต่เมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนที่มันจะมีการยืนยันตามมาในภายหลังว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าซึ่งทำให้เขาต้องพักรักษาตัวยาวตั้งแต่ตอนนั้นลากมาจนถึงปัจจุบันและยังไม่สามารถที่จะกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมของทางเยอร์เกนคล็อปป์ได้ นอกจากนี้มันยังเป็นอาการบาดเจ็บซ้ำหลังจากเมื่อเดือนมกราคมเจ้าตัวเองก็เพิ่งจะได้รับบาดเจ็บมาหมาดๆซึ่งทำให้เขาพลาดการลงสนามให้กับทีมของเราไป3นัดในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย ดังนั้นหากเรานับรวมตั้งแต่เปลี่ยนศักราชใหม่เป็นต้นมาตัวของทางดาวเตะวัย 25 ปีเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ลงสนามให้กับทีมของเราแบบเต็ม 90 นาทีรวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น ทว่าล่าสุดมันก็พอจะมีข่าวดีให้เราได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างมาตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Telegraph สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขาและมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาตามลำดับอีกด้วย เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้มีพัฒนาการไปอีกขั้นสำหรับการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาเทเลกราฟระบุ เขากำลังฟื้นตัวกลับมาจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าเพื่อเรียกความฟิตกลับมาให้ทันทริปบุกไปเยือนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันที่ 7 เมษายน ในตอนนี้เขากำลังเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อม เขาอยู่ที่สนามซับเอ็กซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ของสโมสรเขากำลังทำงานอย่างหนักในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องการควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราที่จะเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อปสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้ากันบ้าง มาหนึ่งในคนที่เป็นตัวเต็งแบบนอนมาโดยตลอดเลยก็คือทางชาบี้ อลอนโซ่กุนซือหนุ่มไฟแรงของห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนหลังจากตัวของเขาเองยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายในการแข่งขันฤดูกาลนี้เอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ล่าสุดทางไซมอนโรเฟสผู้อำนวยการกีฬาคนดังของยอดทีมจากศึกบุนเดสลีกาก็ได้ออกมายอมรับแบบไกลๆโดยใช้การเปรียบเปรยให้เห็นภาพแต่ก็ตีความหมายได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะสามารถรั้งตัวทางอลองโซเอาไว้ได้หากมันมีการติดต่อจากสโมสรยักษ์ใหญ่เข้ามาและเจ้าตัวเองก็อยากจะย้ายทีม คุณคงไม่มีความมั่นคงแบบเต็ม 100% หรอกนะโรเฟสกล่าว ขอยกตัวอย่างหากผู้บริหารของคุณอยากจะไปอยู่กับสโมสรอื่นมันจะเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ เช่นหากมันมีสโมสรจากประเทศสเปนอยากจะได้ตัวทางเฟอร์นันโดคาโรและตัว CEO ของเราเองก็อยากจะย้ายไปที่นั่นผมคิดว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าช้าหรือเร็วมันก็ต้องมีข้อตกลงระหว่างกัน ดังนั้นสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมเองมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะแน่นอนว่าคุณย่อมจะต้องมีการเตรียมความพร้อมรับในทุกสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นฉากทัศน์ไหนเราก็จำเป็นที่จะต้องมีแผนการเอาไว้รองรับทั้งหมด ในตอนนี้เรายังเห็นเขาเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อไล่ล่าความสำเร็จให้กับทีมของเราแล้วผมก็มีความรู้สึกที่ดีกับตัวของทางอลองโซที่เขายังคงรู้สึกสบายที่นี่ ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของทางชาบี้อลองโซกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้แบบต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะนอกจากลิเวอร์พูลของเราแล้วอีกหนึ่งสโมสรที่อยากจะได้ตัวเขาไปคุมทัพหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็คือทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง เมื่อพวกเขาก็มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการล่วงหน้าไปแล้วว่ากำลังเตรียมจะแยกทางกับทางโทมัสทูเคิลนายใหญ่จอมแท็กติกหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นการเส้นผลงานที่ย่ำแย่ของเจ้าตัว ทูเคิลทำทีมแชมป์เก่าบุนเดสลีกาถึง 11 สมัยซ้อนมีคะแนนตามหลังทางเรเวอร์คูเซ่นไกลถึง 10 แต้มเรียกได้ว่าเจ้าเสียบัลลังก์แชมป์ไปแบบเต็มทนทำให้พวกเขามีข้อตกลงกันที่จะแยกทางด้วยความยินยอมของทั้งสองฝ่าย นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยหากทางบาเยิร์นมิวนิกจะหันมาอยากได้ตัวทางอลองโซเข้าไปทำหน้าที่แทนเนื่องด้วยฝีไม้ลายมืออันเอกอุที่เขาก็ได้แสดงให้เห็นและพิสูจน์ตัวเองในสนามมาแล้ว มันยังจะเป็นการตัดกำลังคู่แข่งอย่างทางเลเวอร์คูเซ่นไปพร้อมกันอีกด้วยเรียกได้ว่าจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกถึง2ตัวซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ที่เราได้เห็นพวกเขาใช้กันมาโดยตลอด แต่ก่อนหน้านี้ผู้บริหารของยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียเองก็ออกมายอมรับไปแล้วหลายต่อหลายครั้งว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่พวกเขาจะได้ตัวทางอลองโซมาคุมทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันอย่างสโมสรจากทางลิเวอร์พูล ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลาลิพับบิกราสื่อชื่อดังจากประเทศอิตาลีก็ได้ระบุว่าบาเยิร์นเริ่มจะมองความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นและตัดสินใจเบนเป้าหมายออกจากทางอลอนโซ่ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อน นั่นทำให้ในตอนนี้เป้าหมายหลักของพวกเขากลายมาเป็นทางอันโตนิโอคอนเต้เทรนเนอร์จอมแท็กติกซึ่งถึงขั้นที่พวกเขามีการเจรจากันในเบื้องต้นไปแล้วอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวภายในทีมของเรากันบ้าง เมื่อทางครอนนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราได้ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษถึงดาวเตะรุ่นพี่ภายในทีมอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์เบอร์หนึ่งประจำทีมแอนฟิลด์ของเรา ทั้งนี้สำหรับตัวของแบดลีย์เองเขาสามารถแจ้งเกิดขึ้นมาได้อย่างเต็มตัวสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้หลังจากได้รับโอกาสจากทางเยอร์เก้นคล็อปป์ให้ลงสนามเป็นตัวจริงในช่วงที่ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รองกัปตันทีมของเรามาได้รับบาดเจ็บไป อย่างไรก็ตามตัวของทางแบรดลีย์เองก็ตอบแทนความไว้วางใจของผู้เป็นกุนซือด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในสนามจากการมีส่วนร่วมในการทำประตูไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูเองหรือการทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเขารวมไปมากถึง7ลูกจากการลงสนาม18นัดในการแข่งขันทุกรายการฤดูกาลนี้ให้กับทีมของเรา นอกจากนี้ตัวของเขาเองก็ยังผงาดขึ้นมาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปครองได้อีกด้วย ทั้งนี้ระหว่างการฝึกซ้อมตัวของทางแบดลีย์เองก็ยังมีโอกาสได้มาเผชิญหน้ากับทางโมซาลาห์อยู่บ่อยครั้งและนั่นก็ทำให้เขาได้ใช้โอกาสนี้ออกมากล่าวยกย่องเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่รายนี้ต่อสาธารณะ เขาเป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งเลยนะแบรดลีย์กล่าว เขาก็เป็นเหมือนอย่างกับทางโรลส์รอยซ์นั่นแหละผมคิดว่าคำที่สามารถอธิบายตัวของเขาได้ดีที่สุดก็คือคำว่าน่าเหลือเชื่อ ผมไม่รู้เลยว่าเขาทำให้การเล่นฟุตบอลมันดูง่ายขนาดนั้นได้อย่างไรนั่นเป็นสิ่งที่บ้าบอที่สุดแล้วสำหรับตัวเขาในมุมมองของผม มาพูดพาดพิงมาถึงทางโมซาลาห์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์กันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทางอัลเอติฮัดสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียมีการยื่นข้อเสนอมหาศาลถึง150ล้านปอนด์เข้ามาขอซื้อตัวทางซาลาห์กับทีมของเราแต่ก็ถูกตอบปฏิเสธกลับไป ทว่าล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่าพวกเขาจะกลับมาพร้อมข้อเสนอใหม่และมีรายงานข่าวจากตะวันออกกลางที่เสริมออกมาอีกด้วยว่าข้อเสนอใหม่ดังกล่าวนั้นจะเป็นตัวเลขที่สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญและอาจจะถึงขั้นที่ให้ลิเวอร์พูลเป็นผู้เสนอตัวเลขที่ต้องการมาเลย จากสิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมปีที่แล้วทีมจากซาอุได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาที่100ล้านปอนด์และเมื่อรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆมันจะเป็นแพ็กเกจมูลค่าถึง150ล้านปอนด์สำหรับโมซาลาห์โลมาโนกล่าว มันเป็นเงินมหาศาลมากเลยนะแต่ลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจร่วมกับตัวของนักเตะที่จะตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวและอยู่ร่วมกันต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น ทางซาอุเองยังคงให้ความสนใจอยู่พวกเขาจะกลับมาอีกครั้งพวกเขาจะลองใหม่ในตอนนี้มันยังไม่มีการเจรจากับทางลิเวอร์พูลหรือตัวของโมเองเพราะพวกเขาโฟกัส 100% กับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์สำหรับเรื่องข้อเสนอและการเจรจาผมมั่นใจว่าซาอุจะกลับมาอีกครั้งเพื่อโมแต่ตัวของโมเองก็ยังมีความสุขอย่างยิ่งกับทางลิเวอร์พูลนะ ดังนั้นผมคิดว่ามันสำคัญมากๆที่ต้องมาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะนำเสนอโปรเจกต์อย่างไรให้ทางโมได้เห็นถึงอนาคตของสโมสร แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ